เมื่อหญิงสาวที่ดวงซวยสุดๆได้ไปผจญภัยในต่างโลกหรือดินแดนแห่งโชคค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ PZpraewZa นะคะวันนี้นะคะแพรวจะมาสปอยหนังเรื่อง Luck ค่ะฉายเมื่อปี 2022 เรื่องราวเริ่มต้นที่แซมเด็กสาวจากบ้านเด็กกำพร้าที่มักจะอยู่คู่กับความโชคร้ายเสมอเธอนั้นไม่เคยถูกรับเลี้ยงแบบถาวรเลยจะไปที่ไหนจะทำอะไรก็ติดติดขัดขัดมีแต่เรื่องให้เจ็บตัวอยู่เรื่อยไปน่าสงสารมากจนวันหนึ่งแซมอายุครบ 18 ปีเธอจึงจำเป็นต้องย้ายออกจากสถานรับเลี้ยงเด็กไปใช้ชีวิตอยู่คนเดียวแซมจึงรู้สึกเหงามากวันต่อมาแซมก็ตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตอย่างทุลักทุเลเรียกได้ว่าที่ยังรอดอยู่ได้ก็ถือว่าเป็นบุญมากแล้วเพราะไม่ว่าเธอจะหยิบจับอะไรสิ่งนั้นก็พร้อมจะพังและสร้างหายนะให้แต่แซมก็ไม่ย่อท้อพยายามต่อสู้กับโชคชะตาที่โหดร้ายนี้จนไปถึงที่ทำงานจนได้แต่แน่นอนเมื่อเริ่มงานแซมก็เริ่มทำสิ่งของในร้านพังจนเจ้านายทนไม่ไหวมอบหน้าที่ใหม่ให้แซมออกไปเก็บรถเข็นนอกร้านเย็นวันนั้นหลังจากเลิกงานขณะที่แซมกำลังนั่งทานข้าวเธอก็พบกับแมวดำสีแห่งโชคร้ายตัวหนึ่งกำลังถูกคนงานก่อสร้างไล่เมื่อแมวตัวนั้นเดินมาใกล้แซมแซมก็ได้แบ่งอาหารให้มันเจ้าเหมียวที่เห็นแบบนั้นก็ค่อยๆเดินเข้ามาใกล้อาหารก่อนจะลงมือกินอย่างน่ารักตะมุตะมีมากแซมจึงได้พูดออกมาว่าทีนี้ก็มีเพื่อนกินแล้วแล้วแซมก็บ่นเรื่องที่เธอกลุ้มใจออกมายกใหญ่ว่าวันนี้เฮเซลเพื่อนของเธอจะถูกรับเลี้ยงอยู่แล้วแต่ดันถูกยกเลิกแต่เมื่อแซมบ่นไปได้สักพักเจ้าเหมียวก็คาบอาหารแล้ววิ่งหนีออกไปแซมจึงได้แต่มองตามมันไปก่อนจะลุกขึ้นเธอก็พบกับเหรียญเล็กๆเหรียญหนึ่งซึ่งด้วยความที่แซมเชื่อในเรื่องของนำโชคเป็นทุนเดิมอยู่แล้วการที่เธอได้พบเหรียญเธอจึงคิดว่านี่เป็นของนำโชคแน่แซมจึงได้เก็บเหรียญนี้ใส่กระเป๋าและเดินกลับห้องไปวันต่อมาแซมก็ได้พบกับเรื่องที่เธอไม่เคยพบเจอมาก่อนทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัวและดีไปหมดจะหาถุงเท้าก็เข้าคู่กันเป๊ะจะปิ้งขนมปังเครื่องก็ทำงานปกติแซมจึงรู้สึกประหลาดใจมากเธอจึงได้ทำการทดสอบเหรียญโดยการทาแยมขนมปังพร้อมกับถือเหรียญนำโชคก่อนจะทิ้งขนมปังลงมาและมันก็เป็นไปตามคาดขนมปังได้พลิกหน้าแยมขึ้นแซมจึงได้ลองดูอีกครั้งคราวนี้เธอได้วางเหรียญและปล่อยขนมปังขนมปังจึงได้หล่นลงใส่หน้าของเธอพอดีแซมจึงได้พูดออกมาว่า เหรียญนำโชคมีจริงด้วย จากนั้นแซมก็ได้ติดต่อไปที่บ้านเด็กกำพร้าเพราะเธอตั้งใจจะมอบเหรียญนี้ให้แก่เฮเซล แล้วแซมก็ตรงไปทำงาน วันนี้เธอก็ทำงานได้เหมือนกับมีเวทมนต์จนเจ้านายรู้สึกพอใจมากจะมอบงานพิเศษให้ แต่แล้วเมื่อแซมไปเข้าห้องน้ำเธอได้นำเหรียญออกมาวางไว้ ทันใดนั้นความโชคร้ายก็เข้าโจมตีแซมทันที เธอได้ทำเหรียญนำโชคตกลงไปในชักโครกที่กดเองอัตโนมัติจนทำให้เหรียญนำโชคหายจากแซมไปตลอดกาลแซมรู้สึกแย่มาก เธอจึงได้ไปยืนเอาหัวโขกเสาไฟสักพักหนึ่งเจ้าเหมียวตัวเมื่อวานก็เดินตรงมา แซมที่เห็นมันก็พูดบ่นระบายให้เจ้าเหมียวฟังทันที จนทำให้เจ้าเหมียวรู้ว่าแซมทำเหรียญนำโชคตกชักโครก เจ้าเหมียวจึงถึงกับหยุดชะงักไป ก่อนจะพูดออกมาว่าว่าไงนะ นี่เธอทำเหรียญของฉันตกชักโครกเหรอ แซมก็รู้สึกอึ้งเล็กน้อย พูดออกมาว่านายพูดได้เหรอ เจ้าเหมียวจึงถึงกับได้สติ ต้องแกล้งทำเป็นพูดไม่ได้ แต่มันก็ไม่ทันการแล้ว แซมได้สังเกตที่ปลอกคอของเจ้าเหมียว จนเธอพอจะเดาเรื่องทั้งหมดได้ เจ้าเหมียวจึงได้รีบวิ่งหนีแซม แซมก็รีบวิ่งตามไป เพราะเธออยากได้เหรียญนำโชคอีก เจ้าเหมียวจึงได้หนีแซมไปพลางทำหน้ากวนๆไป แซมก็ไม่ย่อท้อตามเจ้าเหมียวไปพลางสู้กับความโชคร้ายไป จนในที่สุดเจ้าเหมียวก็คิดว่าหนีแซมพ้นแล้ว มันจึงได้บ่นออกมาชุดใหญ่ ถึงความซวยที่มันเพิ่งจะเจอ พร้อมกับกดลงบนแป้นพิมพ์สุดไฮเทคที่ส่องแสงออกมาจากปลอกคอของมันด้วย ทันใดนั้น ประตูมิติสีเขียวก็เปิดออก แซมที่เห็นแบบนั้นก็รู้สึกทึ่งมาก เธอจึงได้เดินเข้าไปใกล้ประตูมิตินั้น ก่อนจะตัดสินใจ โดดตามเจ้าเหมียวไป จนในที่สุดแซมก็มาโผล่ยังโลกต่างมิติ ดินแดนแห่งโชค เจ้าเหมียวที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจมาก จนกระโดดขึ้นหนึ่ง step พยายามจะกดปิดประตู แต่แซมก็เปิดออกมาได้ เจ้าเหมียวจึงได้พยายามบอกให้แซมกลับไป แต่แซมก็บอกว่ากลับแน่ ทันทีที่นายให้เหรียญนำโชคฉันอีกอัน เจ้าเหมียวก็บอกว่าเหรียญนำโชคนั่นคือเหรียญเดินทาง เพราะสิ่งมีชีวิตจากดินแดนแห่งโชคนี้ ไม่ได้โชคดีตอนอยู่ในโลกมนุษย์ จึงจำเป็นต้องพกเหรียญไปด้วยสักพักหนึ่งเลพิคอนสองตนก็เดินมาทางห้องของเจ้าเหมียว เจ้าเหมียวจึงได้รีบบอกให้แซมไปซ่อนตัว เมื่อเลพิคอนทั้งสองเดินมาถึง พวกเขาก็กล่าวทักทายเจ้าเหมียว จนได้รู้ว่าเจ้าเหมียวมีชื่อว่าบ๊อบเป็นหน่วยตรวจสอบเส้นทางแห่งโชคบนโลกมนุษย์ จากนั้นเลพิคอนทั้งสองก็ตรวจสอบเช็คร่างกายของบ๊อบก่อนจะถามถึงเหรียญเดินทางบ๊อบจึงได้แก้ตัวไปว่า วันนี้ฉันจะคืนเหรียญด้วยตัวเอง เมื่อเลพิคอนทั้งสองเดินออกไป แซมก็ปิ๊งไอเดียจะปลอมตัวเป็นเลพิคอนบ้างเพื่อไปที่ห้องเก็บเหรียญเพราะมีแต่เลพิคอนเท่านั้นถึงจะเข้าไปที่ห้องนั้นได้บ๊อบก็รีบห้ามแซมไว้แต่แซมก็นำเสนอไอเดียดีๆที่จะซื้อเวลาให้บ๊อบโดยการนำกระดุมที่คล้ายกับเหรียญไปคืนก่อนเพื่อไม่ให้บ๊อบต้องถูกเนรเทศและเมื่อแซมได้เหรียญมาจากห้องเก็บเหรียญแล้วเธอก็จะนำไปมอบให้เฮเซลเพื่อให้เฮเซลถูกรับเลี้ยงก่อนเมื่อทุกอย่างสำเร็จเธอก็จะมอบเหรียญที่ขโมยมานี้ให้แก่บ๊อบพร้อมกับไม่มาให้บ๊อบเห็นหน้าอีกบ๊อบที่เห็นว่าไม่มีทางเลือกแล้วเขาจึงได้ตอบตกลงจากนั้นบ๊อบก็ช่วยเบนความสนใจของกัปตันเลพิคอนให้แซมแอบเข้าไปด้านในแซมจึงได้รีบคลานตรงไปที่ช่องของพนักงานเลพิคอนเมื่อแซมแอบเข้าไปได้บ๊อบก็ใส่กระดุมลงไปในช่องประตูจากนั้นบ๊อบก็พาแซมไปที่ตู้ล็อกเกอร์ของเลพิคอนนำชุดของเจอรี่เพื่อนของเขาออกมาให้แซมยืมใส่สักพักหนึ่งจู่ๆเลพิคอนสาวสองตนก็เดินออกมาจากห้องน้ำบ๊อบที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับทำตัวไม่ถูกไม่รู้จะตอบคำถามเอาตัวรอดยังไงดีแซมจึงได้เดินออกมาพร้อมกับบอกว่าเขามาช่วยฉันน่ะเขาเป็นไกด์นำทางเลพิคอนอย่างฉันที่ดินแดนแห่งโชคเลพิคอนสาวที่ได้เห็นขนาดตัวของแซมก็ถึงกับทึ่งไปเลยพูดออกมาว่าอุ๊ยตายจริงเธอตัวใหญ่มากเธอมาจากไหนหรอบ๊อบก็พูดโกหกไปว่ามาจากลัตเวียโชคดีที่ทั้งสองสาวยอมเชื่อจากนั้นบ๊อบก็พาแซมไปยังใจกลางเมืองสอนให้เธอเดินผ่านบันไดเลื่อนที่ดูอันตรายมากทั้งยังได้บอกว่าเมืองนี้ไม่มีโชคร้ายแซมจึงจำเป็นต้องทำตัวเป็นคนโชคดีซึ่งนั่นมันเป็นไปไม่ได้สำหรับแซมแต่แซมก็บอกว่าจะพยายามทำให้ได้แล้วบ๊อบก็พาแซมไปหาเจอรี่เพื่อให้เจอรี่ช่วยสอนงานแซมจึงได้เข้าไปยังห้องเก็บเหรียญทำงานขาดเหรียญเหมือนเลพิคอนตนอื่นๆแต่เมื่อแซมพยายามจะเก็บเหรียญนำโชคใส่กระเป๋าเหรียญนำโชคก็ถูกดูดขึ้นท่อไปจนมาถึงรอบที่แซมจับได้กระดุมของบ๊อบแซมจึงพยายามจะเอื้อมมือไปหยิบอันใหม่จนทำให้กลไกรอบพังไปหมดงานของเลพิคอนพังเป็นครั้งแรกทุกคนต่างรู้สึกกังวลใจมากคิดว่าเรื่องนี้อาจเป็นเพราะผงโชคร้ายส่วนบ๊อบเขาก็รู้แล้วว่าทุกอย่างมันจบลงแล้วเพราะกระดุมกำลังถูกส่งวนไปที่กัปตันบ๊อบจึงได้ไล่ให้แซมกลับไปแต่แซมก็ไม่ยอมขณะที่ทั้งสองกำลังพูดเถียงกันเจอรี่ก็ได้เดินเข้ามาแซมจึงได้ตัดสินใจเล่าเรื่องทุกอย่างให้เจอรี่ฟังก่อนจะขอความช่วยเหลือเจอรี่จึงได้แนะนำให้ทั้งสองใช้โดรนกระต่ายออกตามหาเหรียญที่หายไปในโลกมนุษย์แบบที่ดินแดนนี้เคยใช้เมื่อหลายสิบปีก่อนก่อนที่กัปตันจะเข้ามาคุมงานแต่เนื่องจากโดรนมันเก่ามากแล้วมันจึงจำเป็นต้องได้รับพลังงานจากคริสตัลโชคดีก่อนแซมก็เอ่ยถามว่าแล้วคริสตัลโชคดีเอามาจากไหนได้บ้างเจอรี่ก็ตอบว่าฉันแห่งโชคไง ทั้งสามจึงได้ตรงไปที่ชั้นแห่งโชคทันที ซึ่งมันยังเป็นสถานที่วิจัยและผลิตโชคดีให้แก่เหล่ามนุษย์ โดยมี CEO เป็นมังกร มังกรตัวเดียวที่สามารถได้กลิ่นความโชคร้าย ขณะที่พนักงานหมูกำลังสร้างคริสตัลโชคดี แซม เจอรี่ และบ๊อบก็ช่วยกันนำคริสตัลโชคดีมาจนได้ จากนั้นเจอรี่ก็แยกไปหาโดรน ส่วนแซมกับบ๊อบก็ตรงไปที่ห้องควบคุม เพื่อตามหาจอยสติ๊กควบคุมโดรน จนทำให้แซมได้เห็นหน้าจอมอนิเตอร์ ติดตามผลโชคดีและโชคร้าย เพราะโชคดีที่สร้างจากดินแดนนี้จะถูกส่งไปที่โลกแบบสุ่มๆ ส่วนโชคร้ายที่ถูกสร้างขึ้นจากดินแดนที่อยู่ใต้ดินแดนแห่งโชคดี ก็จะถูกส่งไปแบบสุ่มๆเหมือนกัน แล้วบ๊อบก็หลอกล่อกระต่ายพนักงานให้เดินออกไปจากโต๊ะทำงาน ก่อนที่เขาจะกดเปิดเครื่องนำจอยควบคุมออกมา บังคับโดรนให้ข้ามไปยังโลกมนุษย์ ออกตามหาเหรียญนำโชค จนในที่สุดโดรนก็เจอเหรียญ แต่เมื่อโดรนกลับมาถึง สภาพของมันก็เละมาก จนเจอรี่ไม่กล้าเหยียบเหรียญ เขาจึงได้เดินออกไปนำถุงมือมา แต่แล้วทันใดนั้นโดรนก็ถูกดูดเข้าช่องทิ้งขยะไป แซมกับบ๊อบจึงต้องรีบไปที่ชั้นตรงกลาง หรือที่ทิ้งขยะจากโลกมนุษย์ เพราะตอนนี้กัปตันจับได้แล้วว่ามีแมวบางตัวได้ส่งกระดุมมาแทนเหรียญนำโชค แต่แล้วขณะที่ทั้งสองอยู่ในลิฟต์แซมก็ดันกดเลือกชั้นลงไปยังดินแดนแห่งความโชคร้าย ทั้งสองจึงได้ดิ่งลงไปสู่ดินแดนแห่งความโชคร้าย และเมื่อไปถึงแซมก็ดันพุ่งออกจากลิฟต์ไม่พอ เธอยังบังเอิญทำให้ลิฟต์พัง จนต้องติดอยู่ที่ดินแดนนี้คนเดียวอีก ซวยซ้ำซวยซ้อนจริงๆ บ๊อบจึงได้บอกให้แซมตรงไปที่หอคอย 13 ทางศูนย์วิจัยอึหมา เพื่อไปหาทางลับ และไปเจอกันที่ชั้นตรงกลาง แซมก็รู้สึกกลัวมากกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอเจอในแดนโชคร้าย เหมือนกับว่าดินแดนนี้มีแต่ปีศาจน่ากลัว แซมจึงได้รีบหนีและพยายามไปที่หอคอย 13 แบบทุลักทุเลมาก จนแซมเดินทางไปถึงช่องลับ เธอจึงได้รีบปีนไปตามทางนั้น และในที่สุดแซมก็ได้เจอกับบ๊อบ บ๊อบจึงได้เปิดพื้นให้แซมโดดมาทางฝั่งแดนโชคดี แล้วทั้งสองก็ตรงไปที่ชั้นตรงกลางที่มียูนิคอร์นช่างจอนามว่าเจฟเป็นพนักงานดูแล แซมจึงได้อาสาเป็นความสนใจของเจฟชวนเจฟพูดคุย เพื่อให้บ๊อบไปตามหาเหรียญได้อย่างสะดวก แต่แล้วเมื่อพูดคุยกันไปได้สักพักก็ได้รู้ว่าเจฟเคยถูกCEO มังกรช่วยปัดเป่าจากความโชคร้าย โดยการมอบเหรียญนำโชคให้ถือเป็นเวลา 4 เดือน ซึ่ง 4 เดือนนี้ก็ทำให้เจฟกับCEO มังกรปิ๊งปังกันด้วย และเจฟยังได้ส่งโดรนกับเหรียญนำโชคขึ้นไปทำความสะอาดมาแล้ว ตอนนี้เหรียญจึงถูกนำเข้าระบบไปแล้วบ๊อบกับแซมจึงได้กลับขึ้นไปด้านบน ด้วยความรู้สึกที่แย่มากบ๊อบรู้เลยว่าตนเองจะต้องถูกสอบสวนและลงโทษแน่ แซมจึงได้เสนอไอเดียอีกครั้ง เธอได้อาสาจะตรงไปหาซีอีโอมังกร เพื่อให้ซีอีโอมังกรได้กลิ่นความโชคร้าย จากเศษผงโชคร้าย ที่เธอแอบนำมาจากเจฟ จนยอมช่วยเลปริคอนผู้น่าสงสาร และมอบเหรียญนำโชคให้ บ๊อบจึงได้พูดออกมาว่า ถ้าซีอีโอมังกรรู้ว่าเธอเป็นมนุษย์ เขาไม่ยอมให้เธอออกไปแน่ แต่แซมก็ไม่สน เธอได้ตรงไปหาซีอีโอมังกร จนซีอีโอมังกรได้กลิ่นความโชคร้าย เธอจึงได้เรียกกระต่ายให้ออกมาเก็บผงโชคร้ายออกไป จากนั้นซีอีโอมังกรก็ได้พูดคุยกับแซม พูดถึงเรื่องอุดมการณ์การที่อยากให้โลกมีแต่ความโชคดี เธอได้พูดคุยกับแซมอย่างถูกคอ จนในที่สุดซีอีโอมังกรก็ได้มอบเหรียญนำโชค ให้แซมพกติดตัวไว้ จนกว่าความโชคร้ายจะหายไป แซมก็รู้สึกดีใจมาก แต่แล้วเมื่อแซมเดินออกมาจากสำนักงาน เธอก็พบว่าบ๊อบถูกกัปตันจับตัวไปแล้ว แซมจึงได้รีบวิ่งตามรถกัปตันไป โดดเกาะขึ้นหลังคารถ จนกัปตันต้องหยุดรถเดินลงมาต่อว่าแซม แซมจึงได้นำเหรียญนำโชคออกมา บอกว่าเหรียญนี้เป็นของบ๊อบ บ๊อบได้ทำตกไว้ บ๊อบจึงได้เลยตามเลย บอกว่าที่เขาใส่กระดุมลงไป เพราะว่าหยิบผิดเหรียญ กัปตันก็ยอมเชื่อและนำเหรียญไป บ๊อบจึงได้กล่าวขอบคุณแซม ก่อนจะพูดออกมาว่า แต่เธอน่าจะเอากลับไปให้เฮเซล เพื่อนของเธอนะ แซมก็บอกว่า ฉันจะยอมให้นายต้องมาโชคร้าย เพื่อให้เฮเซลโชคดีไม่ได้ แล้วแซมก็เสนอไอเดีย ช่วยเฮเซลอีกแบบ คือต้องปิดเครื่องผสมโชคร้าย เพราะถ้าเครื่องสุ่มโชคร้ายไม่ทำงาน โชคร้ายก็จะไม่ถูกส่งไปยังโลกมนุษย์ ซึ่งประจวบเหมาะกับที่ตอนนี้เจฟออกกำลังกายอยู่พอดี แซมกับบ๊อบจึงได้ตรงไปปิดกลไกเครื่องได้อย่างง่ายดายตอนนี้บนโลกจึงมีแต่โชคดีเต็มไปหมด และเฮเซลก็กำลังจะได้ผู้อุปการะ แซมจึงได้กลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เตรียมตัวจะกลับสู่โลกมนุษย์ แต่แล้วทันใดนั้นผงแห่งความโชคร้ายก็ล้นออกมาจากชั้นตรงกลาง แซมกับบ๊อบที่เห็นท่าไม่ดี จึงได้รีบซิ่งรถตรงไปที่ห้องเครื่องสุ่มทันใดนั้น ความโชคร้ายก็ระเบิดออกมา กระจายไปทั่วดินแดนแห่งความโชคดี ทั่วทั้งดินแดนนี้จึงไม่มีความโชคดีอีก ใบโคลเวอร์เหี่ยวเฉาหมด เหรียญถูกปนเปื้อน ทั่วทั้งโลกจึงเต็มไปด้วยความโชคร้าย และหลังจากที่ความโชคร้ายกระจายไปทั่วทั้งโลก ดินแดนนี้ก็ตัดขาดจากโลกมนุษย์โดยสิ้นเชิง CEO มังกรจึงได้พยายามตามหาเศษความโชคดี แต่ไม่ว่าเหรียญไหนก็ถูกความโชคร้ายปนเปื้อนหมด บ๊อบจึงได้นำเหรียญนำโชค ที่เขาแอบขโมยมาเป็นของตัวเอง เมื่อนานมาแล้วออกมา พร้อมกับยอมรับว่าความจริงแล้วเขาเป็นแมวจากแดนโชคร้าย แต่เพราะเหรียญนี้มันทำให้เขาโชคดี เขาจึงได้แอบมาอยู่ที่นี่ แต่ทว่าเหรียญของบ๊อบก็ถูกปนเปื้อนแล้ว แซมจึงได้บอกว่า แต่ฉันต้องกลับไปหาเฮเซล ฉันต้องกลับบ้าน จนทำให้ซีอีโอมังกรรู้ว่าแซมเป็นมนุษย์ เธอจึงได้พูดออกมาว่า แล้วบ้านของพวกเราล่ะแซมเราดำรงอยู่เพื่อสร้างโชคในโลกของเธอแล้วเราจะทำยังไงกันต่อเธอไม่ควรมาที่นี่เลยแซมก็บอกว่าฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ฉันก็แค่พยายามจะช่วยเพื่อนเองซีอีโอมังกรจึงได้บอกว่าแต่เธอกลับทำลายทุกโอกาสที่เขาหรือมนุษย์คนไหนๆจะได้สัมผัสโชคอีกแล้วซีอีโอมังกรก็เดินออกไปแซมจึงรู้สึกแย่มากร้องไห้ออกมาบ๊อบก็พยายามพูดปลอบใจแซมพยายามพูดถึงข้อดีของแซมที่คอยแต่จะนึกถึงคนอื่นก่อนเสมอจนแซมรู้สึกซึ้งใจมากเธอจึงได้มีแรงใจฮึดสู้อีกครั้งแล้วแซมก็นึกขึ้นได้ว่าเธอเคยเห็นโชคดีในดินแดนแห่งความโชคร้ายทั้งสองจึงได้รีบตรงไปที่ดินแดนโชคร้ายทันทีซึ่งเมื่อไปถึงทุกคนก็ทักทายบ๊อบอย่างดีใจเพราะบ๊อบนั้นหายจากดินแดนนี้ไปจนทุกคนคิดว่าบ๊อบอาจจะตายไปแล้วแซมที่เห็นแบบนั้นก็คลายความกลัวลงเพราะทุกคนดูเป็นมิตรกว่าที่คิดแล้วบ๊อบก็เล่าทุกอย่างให้รูตี้ฟังรูตี้จึงได้นำผงโชคดีที่เขาเก็บรวบรวมไว้ใน Lucky Shot มอบให้แก่บ๊อบแซมและบ๊อบจึงได้รีบนำผงโชคดีและโชคร้ายไปขอความช่วยเหลือกับเจฟเพื่อให้เจฟช่วยคุยกับซีอีโอมังกรและมันก็เป็นไปตามคาดเมื่อซีอีโอมังกรได้เห็นเจฟอารมณ์ของเธอก็อ่อนลงแซมจึงสามารถเจรจาเข้าเรื่องได้เธอได้มอบขวดโหลที่ใส่ผงโชคดีและโชคร้ายให้แก่ซีอีโอมังกรซีอีโอมังกรจึงได้ลงมือพ่นไฟเผาผงโชคดีและร้ายหลอมให้มันเป็นก้อนแต่แล้วซีอีโอมังกรกลับทำให้หินโชคดีแบ่งออกเป็นสองก้อนเพราะซีอีโอมังกรตั้งใจจะทำตามอุดมการณ์คือให้โลกนี้มีแต่ความโชคดีแต่ทว่ามันขัดต่อกฎแห่งธรรมชาติแซมจึงได้รีบอุ้มหินโชคร้ายตามซีอีโอมังกรไปขวางหน้าซีอีโอมังกรไว้ทำให้เธอเห็นว่าโชคร้ายก็มีประโยชน์เพราะตอนนี้เหล่าปีศาจจากแดนโชคร้ายได้พากันขึ้นมาช่วยผู้คนจากแดนโชคดีแล้วแซมก็พยายามพูดเปลี่ยนใจซีอีโอมังกรทำให้เธอคิดได้และยอมเปิดใจรับข้อดีในโชคร้ายที่ทำให้คนคนหนึ่งได้พบกับสิ่งที่เรียกว่าโชคดีที่สุดจนซีอีโอมังกรยอมเปิดใจยอมให้นำหินโชคร้ายวางลงบนแท่นกลไกทุกอย่างจึงได้เริ่มทำงานแบบที่ควรจะเป็นกระจายพลังงานออกไปสู่ทุกที่ในดินแดนนี้และสู่โลกทุกคนก็รู้สึกดีใจมากที่ทุกอย่างกลับไปเป็นเหมือนเดิมและบางทีอาจจะดีกว่าเดิมด้วยเฮเซลได้ถูกรับเลี้ยงและซีอีโอมังกรก็ใกล้ที่จะไปเยือนแดนโชคร้ายนำหินโชคดีมามอบให้รูซี่สำหรับ Lucky Shot ส่วนบ๊อบกับตันรวมไปถึงเลพิคอนทุกตนก็ยอมรับเขา ถึงขั้นทำเหรียญนำโชคส่วนตัวให้แก่บ๊อบด้วย แต่บ๊อบก็ไม่สามารถรับสิ่งที่ทุกคนมอบให้ได้ เพราะเขาได้ตัดสินใจแล้วว่าจะเป็นครอบครัวถาวรและไปใช้ชีวิตสุดท้ายอยู่กับแซมในโลกมนุษย์ หลังจากนั้น1 ปีต่อมาแซมกับบ๊อบก็ใช้ชีวิตปรับตัวเข้ากับความโชคร้ายได้เป็นอย่างดี อยู่กันอย่างมีความสุข แล้วเรื่องราวก็ได้จบลง ก็จบลงไปแล้วนะคะกับเรื่อง Luck เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แพลวด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย